เครื่องขุด แอล สาม ว่าเราจะเซตเครื่องยังไงให้ใช้งานได้ อันนี้เนี่ยผมจะไปเซต ในเหมืองขุดของ วี บี ที ซี นะครับ ก่อนอื่นเราต้อง โหลดโปรแกรม Advanced ไอ พี Scanner นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกมาเลย ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ แล้วเราก็ทำการสแกน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่กดสแกนเลย กดสแกนปุ๊บมันจะหา ไอ พี ของเครื่องขุดนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะโชว์เครื่องขุดที่เขียนอันนี้ถ้าเกิดเป็นของ Antminer เนี่ย มันจะขึ้น Antminer มาแล้วนะครับ เราทำการ Copy ไอ พี นะ Antminer เนี่ยเราสามารถคลิกขวา นะครับแล้วก็ Copy คัดลอกเนี่ยคัดลอกอะไรใครบอกคัดลอก ไอ พี นี่ เห็นไหมคัดลอก ไอ พี เราก็กดคัดลอก ไอ พี โอเคแล้วก็ยุบหน้านี้ออกไป หลังจากนั้นเราก็เอา ไอ พี ที่เราได้มาเนี่ย นะเข้าไปใน Google Chrome นะครับแล้วสมมุติว่าเข้าไปตรงนี้ เพิ่มปุ๊บ เราก็เอา ไอ พี ที่ได้เนี่ย นะครับเอาไปพิมพ์ลงตรงนี้คลิกขวาตรงนี้แล้วก็คลิกขวา หายไม่เห็นอ่า แล้วก็วาง ปุ๊บเห็นไหม ไอ พี ตรงนี้ นี่คือเลข ไอ พี หรือพวกนี้ ไอ พี ไอ พี ไอ พี เราวางเลข ไอ พี พอเปิดเครื่องผมวางไว้แล้วนะ อ่าเราเปิดเครื่องมาปุ๊บ มันก็จะรันหน้า อ่า ตัวนี้ เปิดมาปุ๊บมันจะได้หน้าของ Antminer หน้านี้เนี่ยจะมีอยู่ ที่เขียนว่า pool เนี่ยเห็นไหม เห็นว่า pool เนี่ย ยู อาร์ แอล เนี่ยเราต้อง copy ยู อาร์ แอล นะใน วี บี ที ซี เอามาวางตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แล้วชื่อ worker เนี่ย เราก็ตั้งชื่อของเรา ตามเหมืองที่ให้ไว้ ส่วน password ก็ X ทิ้งไป นะทำช่องเดียวก็ได้ ต่อไปเรามาเข้าดูในเวีย อย่างเวียเนี่ย กดตรงนี้ เลื่อนเลื่อนไปเห็นไหม อันเนี้ยมันมีเหรียญเยอะแยะเลย ถ้าเราบิตคอยเราก็ไป บี ที ซี ถ้า แอล ที ซี ก็คือ แอล ที ซี เครื่อง Antminer แอล สาม เนี่ยก็ต้องคลิกที่ แอล ที ซี พอคลิกเสร็จปุ๊บ นะฮะเขาก็จะขึ้น จริงๆตัวเนี้ยถูกเลือกไปแล้ว อันนี้มาดูข้างล่างสุด นี่เห็นไหมเรา copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้ copy ตัวเนี้ย เนี่ยกดตรงเนี้ย copy แล้วเอาไปวาง ไปวางในไหน ใน Antminer ที่เมื่อกี้เนี่ยที่บอกไว้ก็คือวางตรงนี้เห็นไหม นี่ นี่ตรง ยู อาร์ แอล นี่ วางตรงนี้ กดวางไป วางเสร็จปุ๊บ ใส่ชื่อ นะ ชื่อของเรา แล้วก็กดเซฟ เห็นไหม ระบบจะทำงานทันที หลังจากที่ระบบทำงานจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา เห็นไหม เราอันนี้เข้าดูในเวีย เราจะเห็นว่า แอล ที ซี มันเริ่มขุดแล้ว แต่ต้องใช้เวลามันก็ขุดไปเรื่อยๆ แต่เราถ้าเราจะต้องการดูเหรียญอื่นเราดูเหรียญบิตคอยน์เราก็กดไปที่บิตคอยน์ บี ที ซี เห็นไหม บิตคอยน์ของผมก็ก็ขุดอยู่ เห็นไหม ถ้าเราจะดูเหรียญอื่นก็คลิกตรงนี้ ปั๊บ ไปดูเลย เรามี แอล ที ซี ใช่ไหมเราก็กดคลิกไปดู แอล ที ซี เพิ่งเริ่มขุด กราฟเพิ่งเริ่มขึ้นนิดเดียว ก่อนอื่นเราต้องสมัคร เวีย ก่อนจะมี username ของเรา เห็นไหม ชื่อของเรานี่ก็จะเอาไปลงใน ใน Antminer เห็นป่ะ เนี่ย Antminer ตัวเนี้ยของเราเนี่ย คือตรงหน้า Antminer config เนี่ย ตรงเนี้ยแหละสำคัญมากที่เราจะต้อง เอา copy ยู อาร์ แอล เอามาวางตรงช่อง ยู อาร์ แอล แล้วก็ worker ก็ตั้งชื่อตามเวียที่เราสมัคร user ไว้ ส่วน password ก็ทำเป็น X ไป โอเคนะครับ คร่าวๆแค่นี้